สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ด่าผิดฝา โทษผิดตัว ครม.รุมถล่มผู้ว่าสมุทรสาครที่เป็นปลายน้ำ ผลประโยชน์มหาศาล สี่พัน ล้าน หล่นในกระเป๋าใคร ครม.รุมถล่มผู้ว่าสมุทรสาครที่เป็นปลายน้ำ ไม่ยักจะถามหาต้นน้ำ บิ๊กป๊อก เสี่ยเฮ้ง มท.แรงงานที่ปล่อยให้มีขบวนการอุ้มแรงงานข้ามแดน ผลประโยชน์มหาศาล สี่พัน ล้าน หล่นในกระเป๋าใคร ทะลุ หนึ่งพัน รายไปเรียบร้อย ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ที่มีศูนย์กลางจากมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร จนถูกขนานนามเป็นอู่ฮั่นสอง ส่วนใหญ่ก็เป็นแรงงานต่างด้าวที่ทำงานอยู่ในตลาดส่งสินค้าและอาหารทะเล ตามที่ทราบกันแล้ว ที่สำคัญยังเป็นแรงงานที่เข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมายเสียด้วย งานนี้ดูเหมือนมีความพยายามตัดตอนความผิดไว้ที่ปลายน้ำลูกเดียว ไม่ยักจะไล่เบี้ย จับมือใครดมจริงจังว่าแรงงานผิดกฎหมายที่ลักลอบเข้ามาโดยไม่มีการตรวจคัดกรองโรคนั้น ต้นน้ำอยู่ที่ไหน ท่ามกลางกระแสข่าวนาหูว่าแรงงานเถื่อนมีค่าใช้จ่ายตกแล้วหัวละหมื่น คำนวณตามข้อมูลดิบที่ว่ามีแรงงานผิดกฎหมายเข้ามาแล้วมากกว่า สี่แสน รายทีเดียวจับคำนวณแล้วเบาๆแบบไม่บอกผ่าน สี่แสน ราย รายละ หนึ่งหมื่น บาท ก็เท่ากับ สี่พัน ล้านบาท งานนี้น่าเห็นใจพ่อเมืองมหาชัย วีระศักดิ์ วิจิตร์แสงศรี ผู้ว่าสมุทรสาคร ที่กลายเป็นตำบลกระสุนตก ทั้งๆที่เรื่องการลักลอบเข้าเมือง ควรเป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคงมากกว่า จิ้งจกในที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง ธันวาคม ส่งเสียงออกมาว่าที่ประชุมครม.ที่มีบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นั่งหัวโต๊ะ มีการถกเถียงประเด็นการระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ โดยมีผู้ว่าวีระศักดิ์ วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เข้ามารายงานสถานการณ์ในจังหวัดสมุทรสาครให้ที่ประชุมทราบงานนี้ลุงตู่ตำหนิกันไปแรงๆว่าปล่อยให้มีการแพร่ระบาดเช่นนี้ได้ยังไง การระบาดครั้งนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรับผิดชอบร่วมกัน แต่ผู้ว่าเองก็ผิดที่ปล่อยให้มีการระบาดเช่นนี้ ตามมาด้วยบิ๊กป๊อก พลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ที่ออกตัวแรงถึงกรณีแรงงานต่างด้าว สองล้านห้าแสน ราย และมีประมาณ สี่แสน รายที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน และจะทำอย่างไรกับกลุ่มคนนี้ ให้ไล่ก็ไม่ได้ ให้อยู่กับที่ และให้มาขึ้นทะเบียนให้ถูกต้อง ให้ไปพูดคุยกับแรงงานว่าต้องการหรือไม่ สะท้อนว่าบิ๊กป๊อกเจ้าของตำแหน่งมทหนึ่งเจ้านายของพ่อเมืองมหาชัยรู้เต็มอกว่าปัญหามันเกิดจากแรงงานเถื่อนที่ลักลอบเข้ามาแต่ไม่ยักจะปกป้องลูกน้องแต่ประการใดกลับคิดแค่หาทางฟอกขาวให้กับขบวนการแรงงานเถื่อนว่าจะให้ลงทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายอย่างไรที่สำคัญยังไม่คำนึงถึงข้อกล่าวหาค้ามนุษย์ที่สู้อุตส่าห์ต่อสู้เพื่อให้หลุดโทษแบนจากชาติตะวันตกมาตลอดช่วงรัฐบาลคสช.และทั้งๆที่ควรไล่เบี้ยถามว่าต้นน้ำปล่อยให้แรงงานเถื่อนหลุดเข้ามาอยู่ที่ไหนแล้วเสียงลือเสียงเล่าอ้างถึงผลประโยชน์กว่า สี่พัน ล้านบาทไปตกหล่นอยู่ที่ไหนอย่างไรฝ่ายความมั่นคงทั้งทหารตำรวจของแบบนี้ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐรับสวยเงินใต้โต๊ะต้องลากคอกันออกมามากกว่าจะไปกล่าวโทษหาแพะอย่างผู้ว่าวีระศักดิ์ไม่ใช่แค่กรณีที่มหาชัยเท่านั้นขบวนการอุ้มข้ามแดนที่เป็นเรื่องมาตั้งแต่กรณีผับวันจีวันท่าขี้เหล็กที่ทำเอาหลอนทั้งประเทศก็ยังจับมือใครดมไม่ได้แล้วไหนจะกระทรวงแรงงานของเสี่ยเฮ้งสุชาติชมกลิ่นที่เอาตัวรอดไปก่อนหน้านี้ทำนองกระทรวงแรงงานไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการปล่อยแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้ามาอย่างนี้เขาเรียกว่าแถไถแบบขอไปที เรื่องแรงงานเถื่อนถ้าเสี่ยเฮ้งไม่รู้ก็ควรต้องรู้ว่าโรงงานใหญ่น้อยภาคอุตสาหกรรมที่ต้องใช้แรงงานต่างด้าวเวลาต้องการแรงงานขั้นตอนการขออนุญาตขึ้นทะเบียนก็ต้องผ่านกระทรวงก็แล้วทำไมถึงมีแรงงานลงทะเบียนบ้างไม่ลงทะเบียนบ้างปล่อยให้มีแรงงานเถื่อนเป็นหลายแสนรายในระบบโรงงานได้อย่างไร แสดงว่าต้องมีขบวนการค้าคนยัดเงินใต้โต๊ะให้เจ้าหน้าที่เรื่องนี้เสี่ยเฮ้งจะขว้างงูก็เห็นจะไม่พ้นคอแน่ๆปัญหามันเกิดอยู่ในระบบของราชการนั่นแหละอย่าโบยอย่าใบ้ควรต้องหาทางแก้จัดการให้เด็ดขาด กลับมาที่เคสมหาชัยนั้นในความเป็นจริงแล้วผู้ว่าวีระศักดิ์ก็มี action มาตรการโควิด สิบเก้า เด็ดขาดเบอร์ต้นๆของประเทศมาตั้งแต่มารับตำแหน่งเมื่อตุลาคม หกสอง ครั้งหนึ่งคนมหาชัยลูกค้าบ่นระงมเกี่ยวกับมาตรการประกาศปรับ สองหมื่น บาทสำหรับคนที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยออกมาจากบ้านก็มาจากนโยบายผู้ว่าคนนี้ตลอดจนมาตรการคัดกรองตามที่ชุมชนตลาดโดยเฉพาะที่ตลาดกลางกุ้งเคยถูกบ่นเช่นกันว่าเข้มงวดเกินเหตุถึงขนาดในวงการสาธารณสุขก็ยกจังหวัดสมุทรสาครให้เป็นโมเดลการป้องกันโควิด สิบเก้า ระดับประเทศเลยทีเดียวแต่เกิดละหลวมกาดตกจนเป็นเรื่องขึ้นมาคำถามมีอยู่ว่าบรรดาเสนาบดีที่รุมถล่มผู้ว่าวีระศักดิ์กลางที่ประชุมครม.นั้นถูกต้องแล้วหรือ คำถามที่แท้ควรถามถึงไอ้โม่งที่คุมฝ่ายความมั่นคงว่าปล่อยให้มีขบวนการอุ้มแรงงานข้ามแดนได้อย่างไร แล้วผลประโยชน์ สี่พัน ล้านบาทจากแรงงานเถื่อนพม่ามีจริงหรือไม่ แล้วตกไปอยู่ในกระเป๋าใคร ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ